สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Addams Family กันนะครับ หนังเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของตระกูลอดัม ตระกูลสุดสยองอันประกอบไปด้วยสมาชิกผู้มีวิถีชีวิตอันแปลกแยก และผิดแผกไปจากผู้คนในสังคม ในกลางดึกคืนหนึ่ง ตระกูลอดัมต่างก็ได้เดินทางมาเข้าร่วมพิธีวิวาห์ของโกแมสอดัม กับเจ้าสาวของเขามอร์ทิเซีย ที่จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงัดชวนขนหัวลุก และในระหว่างพิธีวิวาห์กำลังดำเนินอยู่นั้น จู่ๆเหล่าชาวบ้านในละแวกนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และบุกถล่มงานแต่งของพวกเขาจนพังไม่เป็นท่า เพื่อขับไล่ตระกูลอดัมสุดหลอนออกไป โกเมสและมอร์ทิเซียจึงอาศัยช่วงเวลาชุลมุนเพื่อหลบหนีไป ในระหว่างการเดินทาง มอร์ทิเซียและโกเมสได้ตกลงกันว่า พวกเขาควรจะหาบ้านใหม่ที่อยู่ห่างไกลจากผู้คน ทันใดนั้นเอง เจ้ามือติ้ง คนรับใช้ของตระกูลอดัม ก็ได้ขับรถไปชนเข้ากับชายหนุ่มร่างยักษ์ที่มีชื่อว่าเลิช ผู้ป่วยจิตเวชที่แอบลอบหนีออกมาจากสถานบำบัด และเมื่อมอร์ทิเซียกับโกเมสได้พบกับเลิช พวกเขาก็รู้สึกถูกชะตาเข้าในทันที และได้ชักชวนให้เลิชมาเป็นพ่อบ้านของพวกเขาหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ให้เลิชนำทางไปยังบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาไกลสุดลูกหูลูกตา เมื่อพวกเขามาถึงก็ได้พบว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดคดีฆาตกรรม และยังมีเหล่าดวงวิญญาณคอยหลอกหลอนพวกเขา มันจึงทำให้ครอบครัวอดัมถูกใจบ้านหลังนี้เป็นอย่างมาก และลงหลักปักฐานอาศัยอยู่ที่นี่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วันเวลาผ่านไป มอริเซียและโกเมสได้ให้ทายาทด้วยกันสองคน โดยมีลูกสาวคนโตชื่อว่าเวนเดย์ เด็กสาวสุดแปลกผู้เย็นชาต่อทุกสิ่งบนโลก และลูกชายคนสุดท้องพักสลี เด็กชายจอมแสบคู่ปรับของเวนเดย์ ซึ่งพี่น้องคู่นี้มีวิธีแสดงความรักต่อกันด้วยการไล่ฆ่าอีกฝ่าย จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของทั้งสองไปโดยปริยายกระทั่งในวันหนึ่ง ขณะที่เวนเดย์กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศอันแสนหดหู่ในบ้านอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากหน้าบ้าน โดยความสงสัยเวนเดย์จึงเดินเข้าไปดูที่ประตูรั้ว ทว่ามันกลับไร้ซึ่งวี่แววผู้มาเยือน นั่นจึงทำให้เวนเดย์เลิกสนใจและเดินจากไป โดยที่ต้นตอของเสียงนั้นมาจากเด็กสาวที่มีชื่อว่าปาร์เกอร์ ซึ่งบังเอิญขับจักรยานผ่านมา ปาร์เกอร์ไม่รอช้าที่จะรีบนำข่าวเรื่องบ้านผีสิงบนยอดเขาสุดหลอน มาเล่าให้กับมาโก้แม่ของเธอฟัง ทว่าแม่ของเธอกลับไม่สนใจเพราะแม่นั้นมัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงาน โดยมาโก้เธอเป็นนักออกแบบบ้าน ซึ่งกำลังรับผิดชอบโครงการหมู่บ้านที่เธอเพิ่งสร้างเสร็จ และทำการโปรโมทขายผ่านทางรายการโทรทัศน์ ทว่ากระแสตอบรับกลับไม่ดีเท่าที่ควร เธอจึงพยายามคิดหาวิธีใหม่ๆที่จะขายบ้านให้ได้แต่สลับมายังฝั่งของบ้านอดัม ที่ในตอนนี้โกเมสนั้นกำลังหัวหมุนอยู่กับการตามหาตัวพักลี่เพื่อตามมาซ้อมดาบ อันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงที่ใช้ประกอบพิธีมาซูก้า ประเพณีประจำตระกูลอดัมที่สืบทอดต่อกันมารุ่นต่อรุ่น โดยที่ลูกหลานฝ่ายชายทุกคนจะต้องเข้าร่วมพิธี โดยการแสดงเพลงดาบต่อหน้าทุกคนในตระกูล ในงานวันรวมญาติที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า ทว่าพักลี่กลับไม่กระตือรือร้นที่จะซ้อมฟันดาบเลยแม้แต่น้อยเขามัวแต่คลั่งไคล้ในการประดิษฐ์ระเบิดที่เขาถนัดโกเมสจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้พักลี่ยอมฝึกดาบจนกระทั่งพักลี่ยอมใจอ่อนในที่สุดกระทั่งในระหว่างที่ครอบครัวอดัมกำลังกินมื้อค่ำกันอยู่นั้นจู่ๆเฟสเตอร์พี่ชายสติเฟื่องของโกเมสก็ได้โผล่พรวดมาร่วมวงกลางโต๊ะอาหารโดยเฟสเตอร์นั้นได้มาตามคำเชิญของโกเมสที่เห็นว่าเฟสเตอร์นั้นเชี่ยวชาญในการต่อสู้และการใช้ดาบและขอให้เขามาช่วยฝึกซ้อมให้กับพักลี่การปรากฏตัวขึ้นของลุงเฟสเตอร์ทำให้เวนเดย์สงสัยว่าโลกภายนอกนั้นมีอะไรรออยู่เล่นเอาโกเมสกับมอร์ทิเซียอึ้งกับคำถามที่คาดไม่ถึงของลูกสาวเพราะเวนเดย์ไม่เคยออกไปเผชิญโลกภายนอกมาก่อนทว่ามอร์ทิเซียกลับบอกปัดและตอบกลับไปว่าโลกข้างนอกนั้นมีแต่หนองน้ำและผืนป่าเท่านั้น ในเช้าวันต่อมาขณะที่เวนเดย์กำลังจะลอบสังหารน้องชายของเธอตามปกติอยู่นั้นจู่ๆเวนเดย์ก็ได้สะดุดตากับลูกโป่งสีแดงฉูดฉาดที่ลอยเข้ามาในบ้านของเธอเธอจึงได้ถือลูกโป่งนั้นไปเพื่อถามแม่ของเธอด้วยความสงสัยเมื่อมอริเซียกับโกเมสเห็นลูกโป่งสีแดงที่ไม่ควรจะอยู่ในบ้านของพวกเขาปรากฏขึ้นทั้งสองจึงพากันออกไปดูที่หน้าบ้านและพบว่าม่านหมอกหนาทึบที่ปกคลุมบ้านของพวกเขาตลอดระยะเวลาสิบปีได้จางลงจนสามารถมองเห็นโครงการหมู่บ้านของมาโก้ที่เพิ่งสร้างเสร็จอยู่ด้านล่างโกเมสจึงเห็นว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่ครอบครัวอดัมจะได้ออกไปเปิดหูเปิดตาและทำความรู้จักกับโลกภายนอกไม่รอช้าพวกเขาจึงพากันยกโขยงลงไปยังหมู่บ้านข้างล่างในทันทีในขณะเดียวกันนั้นมาโก้ก็กำลังถ่ายทำรายการโปรโมทหมู่บ้านของเธออยู่จนกระทั่งเมื่อถึงจังหวะที่จะพาไปชมวิวทิวทัศน์รอบนอกเธอก็ได้ตกตะลึงเมื่อพบกับวิวบ้านสุดสยองบนยอดเขาของครอบครัวอดัมตัดสลับมาที่ฝั่งครอบครัวอาดัมที่ในตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วสภาพแวดล้อมรอบตัวของพวกอดัมเต็มไปด้วยสีสันสดใสซึ่งตรงข้ามกับพวกเขาโดยสิ้นเชิงจนกระทั่งพวกอดัมได้เดินไปพบกับการแสดงโชว์เต้นของพวกเด็กๆในหมู่บ้านเฟสเตอร์เห็นว่ามันน่าสนุกเขาจึงเข้าไปร่วมแจมมาโก้ที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีจึงมั่นใจได้ทันทีว่าครอบครัวอดัมคือเจ้าของบ้านประหลาดบนยอดเขาแห่งนั้นเธอจึงได้เข้ามาเสนอว่าจะทำการปรับปรุงบ้านให้กับครอบครัวอดัมใหม่ทางฝั่งโกเมสเองที่อยากจะสานสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้านอยู่แล้วจึงได้ตอบตกลงข้อเสนอของมาโก้ไป หลังจากนั้นในวันต่อมามาโก้พร้อมกับทีมงานและลูกสาวของเธอปาร์เกอร์ก็ได้เดินทางมาถึงยังบ้านของครอบครัวอาดัมโกเมสและมอร์ทิเซียจึงได้พามาโก้ไปเดินสำรวจบ้านของพวกเขาในระหว่างสำรวจมาโก้ก็ได้พบกับห้องประหลาดอันน่าขนลุกเต็มไปหมดเธอจึงหมายมั่นปั้นมือที่จะทุบบ้านของพวกอาดัมทิ้งโดยอ้างว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับบ้านโฉมใหม่ในขณะที่ฝั่งของปาร์เกอร์ซึ่งกำลังรอแม่ของเธออยู่ด้านนอกบ้านนั้นเธอก็ได้พบเข้ากับเวนเดย์ทั้งสองจึงได้พูดคุยทำความรู้จักกันเวนเดย์สงสัยว่ามือถือของปาร์เกอร์คืออะไรส่วนทางด้านของปาร์เกอร์เองก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันที่เห็นเวนเดย์พกหน้าไม้ติดตัวทว่าถึงอย่างนั้นเวนเดย์กับปาร์เกอร์กลับเข้ากันได้เป็นอย่างดี ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นปาร์เกอร์ก็ได้เล่าเรื่องที่โรงเรียนของเธอให้กับเวนเดย์ฟังเวนเดย์ที่กำลังอยากจะเผชิญโลกภายนอกอยู่แล้วจึงสนใจที่จะเข้าเรียนที่เดียวกับปาร์เกอร์หลังเสร็จสิ้นการสำรวจบ้านของครอบครัวอดัมมาโกก็ได้เสนอให้เขาทุบบ้านทิ้งทั้งหลังเพื่อตกแต่งใหม่ทั้งหมดทว่าโกเมสกับมอร์ทิเซียกลับปฏิเสธเนื่องจากที่บ้านของพวกเขากำลังจะจัดงานรวมญาติของครอบครัวตระกูลอดัมและพวกญาติๆก็กำลังเดินทางมาที่บ้านในอีกไม่กี่สัปดาห์มาโกจึงจำใจต้องกลับบ้านไปในวันนั้นด้วยความล้มเหลวทว่าเธอก็ยังคงเดินหน้าหาวิธีกำจัดครอบครัวอดัมต่อไปอย่างไม่ลดละในเวลาต่อมาเวนเดย์ก็ได้ขออนุญาตพ่อกับแม่ของเธอเพื่อไปเข้าโรงเรียนเดียวกับปาร์เกอร์โกเมสที่เห็นด้วยกับความคิดนี้จึงสนับสนุนให้เวนเดย์ได้ไปโรงเรียนเพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับคนอื่นๆให้มากขึ้นรุ่งเช้าวันต่อมาโกเมสกับมอร์ทิเซียก็ได้ไปส่งเวนเดย์ที่โรงเรียนตามสัญญาเมื่อไปถึงที่โรงเรียนเวนเดย์ก็ได้เดินเข้าไปด้านในพร้อมกับแผ่ความน่าสะพรึงกลัวออกมาจนทำให้คนในโรงเรียนแสดงท่าทีหลีกเลี่ยงเธออย่างเห็นได้ชัดทว่าเวนเดย์กลับไม่สนใจคนเหล่านั้นเธอมองหาตัวปาร์เกอร์เพื่อที่จะเข้าไปทักทายในขณะเดียวกันนั้นปาร์เกอร์ก็กำลังถูกแก๊งสาวกลุ่มหนึ่งลุมกลั่นแกล้งเวนส์เดย์จึงเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนของเธอและได้เผชิญหน้ากับเด็กสาวหัวโจกที่มีชื่อว่าเบธานีทว่ารังสีอำมหิตที่แผ่กระจายออกมาจากตัวของเวนเดย์ทำให้เบธานีรวมถึงเพื่อนคนอื่นๆในแก๊งที่เหลือกลัวกันจนหัวหดจนยอมล่าถอยออกไปหลังจากนั้นในระหว่างคาบเรียนชีววิทยาขณะที่ทุกคนในชั้นเรียนกำลังทดลองการผ่ากบกันอยู่นั้นจู่ๆเวนเดย์ก็ได้ทำการคืนชีพให้กับกบทดลองและเมื่อกบเหล่านั้นฟื้นขึ้นมาพวกมันก็ได้กระโดดไปทั่วทั้งห้องจนทำให้แก๊งของเบธานีกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจและวิ่งแตกกระเจิงกันไปคนละทางหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เวนส์เดย์มีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกสองคนโดยกลุ่มของพวกเธอมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอกระทั่งในวันหนึ่งเวนเดย์ก็ได้นึกแผนเด็ดที่จะแกล้งแม่ของเธอหลังจากเลิกเรียนเธอได้กลับมาบ้านพร้อมกับกิ๊บติดผมยูนิคอร์นสีหวานสดใสเมื่อมอร์ทิเซียเห็นดังนั้นเธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่ก็ได้พยายามเก็บอาการเอาไว้มอร์ทิเซียเอ่ยปากชวนเวนเดย์ให้มาจิบชาสื่อวิญญาณกับเธอในวันพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนทว่าในวันต่อมาเวนเดย์กลับไม่มาตามนัดและมาเที่ยวเล่นที่บ้านของปาร์เกอร์แทนปาร์เกอร์ได้เปิดใจกับเวนเดย์ว่าเธอเองก็มีปัญหาขัดแย้งกับแม่เช่นเดียวกันเธอเบื่อที่จะต้องคอยทำตามทุกอย่างที่แม่บังคับไม่เว้นแม้กระทั่งชุดที่เธอสวมใส่เวนเดย์จึงได้นึกแผนการโต้กลับแม่ให้กับเธอโดยการเปลี่ยนลุคให้ปาร์เกอร์ใหม่ตามฉบับของเวนเดย์ตัดสลับมายังฝั่งของมอร์ทิเซียพักหลังมานี้เธอกลุ้มใจกับพฤติกรรมต่อต้านของเวนเดย์เป็นอย่างมากเธอจึงทำการปรึกษาดวงวิญญาณของพ่อกับแม่โดยพวกเขาได้ให้กำลังใจมอร์ทิเซียพร้อมกับบอกว่าเวนเดย์กำลังเข้าสู่ช่วงค้นหาตัวเองทว่ายังไม่ทันไรจู่ๆเวนเดย์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชุดเดรสสีชมพูสดใสฟุ้งฟิ้งอีกทั้งยังเต้นให้เธอดูอีกต่างหากมอร์ทิเซียที่โกรธจัดจนฟิวส์ขาดจึงสั่งกักบริเวณเวนเดย์ไม่ให้ออกไปไหนตามอำเภอใจได้อีกส่วนทางด้านของปาร์เกอร์ที่ได้เผยให้เห็นลุคใหม่ในสไตล์มืดมนแบบเวนเดย์นั้นมันก็ทำให้แม่ของเธอปี๊ดแตกพร้อมทั้งสั่งกักบริเวณและยึดโทรศัพท์ของเธอเพื่อเป็นการลงโทษมาโก้โทษเวนเดย์ที่ทำให้ลูกสาวของเธอกลายเป็นคนหัวกบฏและดื้อรั้นเธอจึงได้วางแผนกำจัดครอบครัวอดัมโดยการปล่อยข่าวลือใส่ร้ายว่าครอบครัวอดัมนั้นเป็นภัยต่อคนในหมู่บ้านเพื่อหวังปลุกปั่นให้พวกเขาขับไล่ครอบครัวอดัมออกไปจากเมือง หลังจากนั้นกลางดึกในคืนหนึ่งเวนเดย์ได้หนีออกมาจากบ้านเพื่อไปหาปาร์เกอร์ที่บ้านของเธอปาร์เกอร์จึงขอให้เวนเดย์ช่วยหาที่ซ่อนมือถือที่แม่ของเธอยึดไว้กระทั่งทั้งสองได้พบเข้ากับห้องลับของมาโกซึ่งภายในห้องมีจอนับสิบที่แสดงภาพกล้องวงจรปิดซึ่งถูกติดไว้ในบ้านทุกหลังทำให้มาโกสามารถสอดส่องคนในหมู่บ้านได้ทุกๆอิริยาบถทว่าทันใดนั้นมาโกก็ได้เข้ามาเจอกับทั้งสองเข้าเธอจึงได้จับตัวเวนเดย์กับปาร์เกอร์ขังไว้ในห้องใต้บันไดและในขณะนั้นทีมงานของมาโก้ก็ได้โทรมาแจ้งข่าวว่าพวกญาติๆของตระกูลอดัมได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาโก้จึงรีบนำข่าวนี้ไปปลุกระดมชาวบ้านให้ออกมารวมตัวกันเพื่อขับไล่พวกอดัมออกไปจากเมืองทางฝั่งของเวนเดย์ที่ได้ยินแผนการของมาโก้ตอนที่เธอคุยโทรศัพท์เธอจึงทำการสะเดาะกุญแจที่ถูกล็อกไว้และรีบออกไปช่วยครอบครัวของเธอในทันทีพร้อมทั้งทิ้งท้ายว่าจะไม่มีใครหน้าไหนทำร้ายครอบครัวของเธอได้ถ้าไม่ใช่เธอตกดึกในคืนนั้นญาติๆทุกคนในตระกูลอดัมก็ได้เดินทางมาถึงกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาที่บ้านของอดัมและก็ถึงเวลาแล้วที่พักลี่ต้องแสดงรำดาบตามประเพณีเก่าแก่ของครอบครัวทว่าในระหว่างช่วงของการแสดงเพลงดาบนั้นพักลี่ก็ได้ทำพลาดจนเละไม่เป็นท่าโกเมสที่เห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาเพื่อที่จะปลอบใจลูกชายตัวเองแต่ทันใดนั้นเองจู่ๆบ้านของตระกูลอดัมก็ได้โดนก้อนหินขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่ตัวบ้านของพวกเขาจนทำให้งานเลี้ยงพังไม่เป็นท่าแขกในงานต่างพากันวิ่งหนีกันอย่างจ้าละวันรวมถึงครอบครัวอดัมเช่นกันซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของมาโก้ที่ได้เป็นแกนนำพาคนในหมู่บ้านมาถล่มครอบครัวอดัมนั่นเองโกเมสได้บอกกับพักลี่ไปว่าความหมายที่ซ่อนอยู่ในเพลงดาบมาซูก้านั้นก็คือการปกป้องครอบครัวและได้ยื่นระเบิดให้กับพักลี่พร้อมกับบอกว่าให้พักลี่ใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดเพื่อปกป้องครอบครัวพักลี่ไม่รอช้าเขาทำการยิงระเบิดเพื่อเปิดทางให้ทุกคนในบ้านได้หลบหนีทว่าระเบิดของเขากลับไม่มากพอที่จะใช้ระเบิดหินขนาดยักษ์ที่ปิดทางเข้าออกเอาไว้ซึ่งเป็นขณะเดียวกันที่บ้านกำลังค่อยๆถล่มลงมาโชคดีที่เวนเดย์มาช่วยทุกคนให้หนีออกมาได้ทันเวลาเมื่อเหตุการณ์สงบลงเวนเดย์ก็ได้เข้ามากอดขอโทษแม่ของเธอท่ามกลางสายตาของคนในหมู่บ้านที่จับจ้องภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกผิดที่เห็นบ้านของพวกอดัมพังย่อยยับในตอนนี้ทุกคนได้รู้ความจริงแล้วว่าครอบครัวอดัมนั้นถึงจะดูแปลกแยกจากคนอื่นแต่พวกเขาก็รักกันดีและไม่มีพิษภัยอะไรกับคนอื่นทั้งนั้นทว่ามาโก้กลับไม่ยอมสำนึกเธอต้องการจะกำจัดครอบครัวอดัมไปให้พ้นทางเวนเดย์กับปาร์เกอร์จึงแฉแม่ของเธอเรื่องที่มาโก้แอบติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ในบ้านของทุกๆคนให้ทุกคนได้รับรู้ทว่ามาโก้ก็ยังไม่มีท่าทีสำนึกผิดเธอกล่าวว่าพวกคนในหมู่บ้านก็เป็นได้แค่ตัวประกอบฉากในรายการทีวีของเธอเพื่อโปรโมทการขายบ้านเพียงเท่านั้นทว่าในขณะนั้นปาร์เกอร์ก็ได้ทำการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านทางโซเชียลทำให้ผู้ชมทั้งประเทศได้เห็นถึงท่าแท้ของมาโก้จนทำให้ไม่มีผู้ชมคนใดอยากที่จะซื้อบ้านกับมาโก้อีกเฟสเตอร์ที่เห็นดังนั้นจึงเสนอให้มาโก้ขายบ้านให้กับญาติๆของตระกูลอดัมพอพวกเขากำลังหาบ้านใหม่กันอยู่พอดีในขณะที่ชาวบ้านนั้นได้สำนึกผิดพร้อมกับเข้ามาขอโทษครอบครัวอดัมและช่วยกันบูรณะซ่อมแซมบ้านของพวกเขาให้ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม หลังจากนั้นเวลาผ่านไป พักลี่ก็ได้การยอมรับให้กลายเป็นคนในตระกูลของอดัมอย่างสมบูรณ์ จากวีรกรรมที่เขาสามารถปกป้องคนในตระกูลเอาไว้ได้ ส่วนทางด้านของลุงเฟสเตอร์นั้น เขาก็ได้สานต่อสายสัมพันธ์กับมาโก้ในฐานะคนรัก ทางฝั่งบ้านของอดัมที่สร้างเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้าน จะไม่พอใจกับการปรับปรุงบ้านใหม่ พวกเขาจึงได้ทำการปรับเปลี่ยนให้บ้านของตระกูลอดัมกลับไปเป็นบ้านผีสิงสุดสยองอีกครั้ง และทุกคนในครอบครัวอดัมก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของพวกเขาอย่างมีความสุขในที่สุด และหนังเรื่อง The Addams Family ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้